ก็ตามที่แอดเคยบอกไปในคลิปก่อนนะครับว่าเราจะมาทำเรื่องนี้กัน เพราะฉะนั้นในคลิปนี้มันจะมีคำหยาบที่ค่อนข้างมาก ถ้าใครที่เป็นประเภทโลกสวยหรือว่ามึงรู้ตัวว่ามึงรับคำหยาบไม่ได้มึงก็ปิดคลิปนี้ไปไม่ต้องดู โดยเรื่องของวันนี้นะมันก็จะมีทั้งหมดสองเรื่องนะครับก็คือมันจะมีเรื่องของเหตุการณ์ในกลุ่มซื้อขายหนึ่งเรื่องนะแล้วก็อีกเรื่องนึงเนี่ยจะเป็นเรื่องของคนที่มันมากวนส้นตีนหรือทำอะไรในกลุ่มของแอดนะ Discord เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ปกติแล้วแอดจะเป็นคนที่ไม่ได้ยุ่งกับกลุ่มซื้อขายหรอกนะก็แค่ดูผ่านๆเมื่อนานมาแล้วจำได้ว่าดูกลุ่มเนี้ยครั้งล่าสุดก็น่าจะปีที่แล้วมั้งจนกระทั่งมีใครบางคนนะมาเล่าเรื่องของไอ้ตัวนี้ให้ฟังเออกูก็เลยขอเสือกหน่อยแล้วกันนะกูอยากเห็นเหมือนกันว่าหน้าตาของมึงเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่ง username อะไรเนี่ยเขาก็ได้ตั้งชื่อว่า เอ็ม เค Farm นะเป็นไงว่า เอ็ม เค Farm แบบนี้ป่ะโชคลาภมั่งมีมังกรมงคลอันนี้ป่ะกูว่าใช่แน่ๆเลยโอ้ยทำเป็นเล่นไปเฮียมีตั้งแปดร้อยคะแนนเลยนะมึงคะแนนเยอะแล้วไงอ่ะคนดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับหน้าตาซะหน่อยอ่ะโพสต์ล่าสุดว่าไง โอ้โหเยอะชิบหายมึงเอาเฮียอะไรมาลงเนี่ยไม่ได้ดิ้นหรอกครับเห็นในรูปมันมีร้านผมติดอยู่ด้วยก็เลยมาเมนเฉยๆถ้าไม่ไหวแนะนำให้ไปศรีธัญญาถึงว่าแหละพวกชอบปั้นน้ำเป็นจู่ก็จะพิมพ์แบบไม่ได้ดูอะไร โอ้ยเฮียขี้เกียจอ่านไอ้สัตว์เอาเป็นว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่ร้านมันเว้ยกูไม่แคร์หรอกไอ้พวกหมาขี้เลื้อนอันนี้แค่บอกไว้จะได้ไม่ต้องคิดไปเองเดี๋ยวพาร์ทโมแดก ส่วน username ที่ไม่ระบุนามเนี่ยก็พิมพ์ว่าอ้าวแม่งร้องเฉยโพสเตือนตัวเองแต่เป็นหนักหำคนอื่นซะงั้น กูไม่แคร์แค่มาตอบเมนต์เอ้าแล้วมึงจะไปตอบเขาทำเชี่ยอะไรถ้ามึงไม่แคร์เขา what the อะไรของมึงเนี่ยโอ้ยเฮียกูไม่อยากอ่านละอันนี้ไปหาอ่านกันเองนะไหนดูดิเมนใต้นี้มันว่ายังไงบ้างเนี่ย กูรอคนแรกเลยนะมัมเด็กสมบูรณ์นะดูดิว่ามันจะโดนไหม
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
ส่วนนี้ก็เป็นเจ้ากรรมนายเวรอีกคนหนึ่งที่ตามทวงหนี้มันอยู่เนี่ยอือหือคู่อริมึงเยอะเนี่ยอืมยินดีด้วยสงครามจิตวิทยาแม่งเริ่มแล้วอันนี้ก็อันเมื่อกี้เลยเนี่ยมึงก็รู้ๆกันอยู่ว่าเกมนี้มันไม่มีปั๊มนะแต่ว่าข้อเสนอของไอ้ เอ็ม เค ซุกี้นี่มันล่อตาใช่ปะล่ะดูดิหนึ่งร้อยบาทตั้ง เจ็ดพัน โซเลยนะมึงอู้อยากเติมโซจังเลยฮอฟมาแต่กูให้เครดิตมึงเอง ส่วนที่เหลือก็แม่งก็ไม่ได้มีอะไรละเหมือนกับ repost ซ้ำซะมากกว่าโปรโมทไงคนแม่งน่าจะใช้บริการเยอะพอสมควรแหละทรงเนี้ยถ้าแอดไม่ได้ลบกลุ่มเฟซออกนะแล้วสักวันมีไอตัวแบบเนี้ยเข้ามาในกลุ่มแอดนะกูแบนตั้งแต่วันแรกเลยมึงเป็นขั้วตรงข้ามกับกูเลยอะเพราะข้อแรกเลยกูไม่ได้สนับสนุนการเล่นโกงหรือโปรแบบนี้แอดก็ไม่รู้หรอกนะว่าแอดมินของกลุ่มซื้อขายอะทำไมเขาถึงไม่แบนมันถ้ามันทำผิดจริงกลัวเขาแบนได้แหละแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ทำไงนี่แหละเหตุผลไงว่าทำไมกลุ่มของแอดอะถึงไม่อยากให้มีการซื้อขายเพราะแม่งมันจะเป็นอย่างเงี้ยคนที่แม่งซวยสุดอะก็คือแอดมินนั่นแหละเวลาโดนโกงโดนบิดไปแม่งจะไปโทษใครได้ถ้ามันบล็อกไปแล้วอะก็แอดมินไงนี่กูเลื่อนดูมึงมาตั้งนานเนี่ยไม่คิดจะโพสอย่างอื่นบ้างเลยไงเนี่ยก็เอาเป็นว่าดูจากสภาพอะนะ ถ้าใครจะฟาร์มกับร้านนี้นะครับแอดก็แนะนำให้คุณไปฟาร์มเลยนะไม่โดนโกงไม่โดนบิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าโดนแบนไงไอ้เหี้ยเนี่ยดูดิเขามีโปรโมชั่นให้มึงด้วยนะเฉพาะวันนี้แม่งเพิ่มเป็น แปดพัน โซอ่ะคิดดู เอาป่ะเดี๋ยวกูทำให้ง่ายๆเลย ไอ ดี โปรโมชั่นโกงทุกอย่างของทุกอย่าง X หมดเล่นได้วันเดียวโดนแบนเลยรหัสโปรโมชั่นไงคิดมากอะไรอ่ะก็บอกว่าโปรโมชั่นถ้าใครที่กำลังติดปัญหาไม่มีโซไข่ก็หมดแนะนำร้านนี้เลยสุกี้ฟาร์มจดทะเบียนกับสุกี้ไทยแลนด์แล้วไม่โดนบิดแน่นอนรับเติมโซฟาร์มไข่ไต่คลิปผ่านห้าวิการันตีโดยการช่วยใช้เกมการเดียนเกมแฮกเกอร์พอวันต่อมามึงโดนแบนเลยทุกอย่างจบครบในที่เดียวสุกี้ฟาร์ม เอาเป็นว่าปล่อยแม่งไปแล้วกันนะสำหรับสุกี้ฟาร์ม ใครจะเป็นคนผิดหรือว่าถูกก็ช่างมันแล้วกันทุกคนก็คงรู้แก่ใจถึงแม้ว่ามึงจะนิ่งเงียบไปมันก็เรื่องของมึง อ่ะขอพูดเรื่องนี้ด้วยแล้วกันไหนๆก็ผ่านมาเห็นแล้วทำไมมันจะต้องมีแบบไม่ระบุตัวตนด้วยวะ อันนี้คือกูไม่ได้จะว่านะเว้ยกูแค่สงสัยอะการซื้อขายเนี่ยอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าอีกฝั่งเขาหน้าตาหรือว่าอะไรเป็นยังไงมันน่าจะดีกว่านะเว้ยถ้าสมมติว่ากูไปหาซื้อไอดีในกลุ่มแล้วทุกคนแม่งโพสต์ไม่ระบุตัวตนหมดเลยเนี่ยกูคงไม่กล้าซื้ออะเหมือนกับกูคุยกับมิจฉาชีพอะมึงนึกออกป่ะอันนี้มันก็คงแล้วแต่กลุ่มนั้นๆด้วยละกันเราคงจะไปว่าอะไรเขามากไม่ได้ถ้าเขาตั้งกฎมาแบบนั้นเออสะอาดตาขึ้นเยอะเลยตอนไปดูกลุ่มนี้ครั้งสุดท้ายแม่งมีแต่โปรเหี้ยอะไรเต็มเลยสัตว์เห็นแล้วแม่งไม่ถูกใจเลยนะ อ่ะอย่างเช่นคนนี้นะเขาก็ไม่ระบุตัวตนนะแต่เขาก็มากล่าวถึงแอดมินนะนี่แหละเหตุผลของการไม่ระบุตัวตนนะกูจะแซะแอดมินได้ไง ทำไมแอดมินไม่ทำเหี้ยอะไรเลยมีทั้งแจกโปรแฮกโปรเหี้ยหมอยหมาอะไรเต็มเลยเนี่ยมึงดูแต่นมไวตามิลเป็นอย่างเดียวหรือไงไอแอดมินกลุ่มนี้แม่งไม่เฟี้ยวเลยไอสัตว์ ไอควายแอดเขาไม่รับดูดไวตามิลเว้ยแถมเขายังขยันซอยพวกเกียนอีกถ้ากูจำไม่ผิดนะตอนที่กูเคยเป็นแอดมินเนี่ยต่อให้โพสต์ไม่ระบุตัวตนมาแอดมินก็สามารถดูได้นะว่าใครเป็นคนโพสต์อะ โอ้ยเหี้ยแม่งมาเจออีกแล้วซุกี้ฟาร์มไหนดูดิรอบนี้มีเม้นอะไรมั่ง นั่นไงเหี้ยแม่งตัวเดิมเลยนอกนั้นก็เหมือนเดิมแหละ เจ้ากรรมนายเวรไงเขามาตามทวงหนี้มึงอะคนที่มึงเคยไปทำอะไรเขาไว้อะ แม่งกูโดนผีหลอกยังไม่หลอนเท่ามันเลย มันโพสต์ปกป้องตัวเองเหรอวะไอ้ซุกี้ไข่หำอะ กูฟาร์มมาจะล้านปีแล้วยังไม่เห็นจะสูญพันธุ์เลยเนี่ย ไอ้ซุกี้ฟาร์มมันหายไปไหนวะหรือว่ามันเผลอทำสบู่ตกในห้องน้ำไปแล้ว กูยังไม่โดนยึดตูดเว้ย ตอบแชทกูดิ โอ้ยเฮียลุงนี่มันยังอยู่อีกเนี่ยกูเห็นแม่งทุกเม้นเลยเนี่ยไอ้เฮียมัมเด็กสมบูรณ์เนี่ยล่าสุดก็คือ mod ที่สามารถปั๊มโซปั๊มเงินอะไรได้เนี่ยนะโหลดฟรีจากเน็ตเนี่ยก็มีคนมาปล่อยให้ละแม้ต้องมีรับแอดด้วยนะก่อนจะให้ลิงก์มันหายากขนาดนั้นเลยเหรอวะ สัตว์เอ้ยแม่งเลื่อนไปไหนก็เจอแต่มันไอ้เฮียมึงโพสทุกอย่างเลยไหมเนี่ย นอกนั้นที่ดูไปดูเหมือนว่าคงจะไม่มีอะไรแล้วมั้งเท่าที่ดูมาเนี่ยเพราะว่ากระแสของไอ้ซุกี้ฟาร์มนี่ก็หลังๆไม่ค่อยเห็นนะไม่รู้ว่าเลิกโพสไปแล้วทำไมหรือว่าตัวที่ใช้ปั๊มเจ๊งหรือไงต้องหาเวอร์ชันใหม่มาหรือปกติเจ้าจะชอบรีซ้ำนี่หว่า ข้ารอดูเจ้าอยู่นะหรือไม่รอดูแม่งดีวะขี้เกียจกลัวกลัวเวลาไปเล่นเกมของกูดีกว่าเคยให้มันสอนจ่ายไปตั้งเจ็ดร้อยพอเกมมันอัปเดตจะไปขอตัวโปรใหม่แม่งเสือกบอกต้องจ่ายให้มันเพิ่มทั้งๆที่ฝรั่งเป็นคนแจกโปรแม่งหน้าหมีจัดๆ คือไง ฟาร์มมันก็คือ hack มึงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือยังไง ตั้งชื่อเฟซว่าซุกี้ เอ็ม เค กะละมังกูรั่วทำไมไม่ตั้งชื่อว่า Mortal Kombat Review กูล้อมึงอะเออ กูประชดมึงอะจานคนนั้นอะรู้รู้อยู่ว่าใครแม่ง เออ คุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหมคุ้นคุ้นไหมกูรู้ว่าคุ้น แล้วก็โปรดระวัง username อ่ะ ตามนั้นเลย แค่ชื่อตัวเองก็ยังไม่กล้าที่จะเปิด กูอะมีตัวตน ไม่ใช่ Knock Security ที่เดินไปที่สวนพร้อมพั่วยี่สิบบาทจ้างกูได้แค่รอบเดียว ไปโหลด mod มั่วมาโดนแบนแล้วมาโบยใส่กูเฉย เอาจริงเลยคือเม้นเนี้ย มึงผิดกันทั้งสองคนแหละ มึงไม่ต้องโบยกัน มึงสองคนผิด มึงผิดตั้งแต่มึงไปโหลด mod นี้มาใช้แล้ว นี่คือความเสี่ยงที่ต้องรับให้ได้นะ ถ้าอยากเล่น mod อืม นี่แหละ เจ้าเดียวกันเลย น่าจะของอันเมื่อกี้แหละ เขาบอกว่าเป็นหลักฐานนะที่เขาไปใช้บริการร้านนี้มานะครับ แอดบอกแล้วการันตีร้านนี้ไม่โดนแบน เชื่อกู มึงใช้เลย เนี่ยมึงดูเห็นไหมเขาการันตีแล้วไม่โดนแบน เนี่ยไม่โดนแบนร้อยเปอร์เซ็นต์มึงเชื่อกู แต่ถ้ามึงโดนแบนนะไปเอาเรื่องมันเลย มีแต่โดนแบนทั้งนั้น แต่กูก็สงสัยนะว่าทำไมคนที่โดนแบนเนี่ย มันถึงปิดไอ้นี่หมดเลยวะ ไม่ระบุตัวตนนะ ก็มีหลายคนแหละที่เขามาเตือนนะว่าถ้าเกิดว่ามึงทำไปเนี่ยมึงจะโดนอะไรบ้าง ก็ช่วยไม่ได้ เราคงห้ามใครไม่ได้หรอกนะว่าอยากจะทำหรือไม่อยากทำ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของมันแล้วกัน ถ้าอยากเพิ่มความเสี่ยงก็จงทำไปซะ ทุกคนเห็นรูปเนี้ยแล้วทุกคนรู้สึกอะไรบ้าง ถ้าใครที่เคยเห็นมันมาก่อนก็คงน่าจะรู้ว่ามันคืออะไร แต่คุณคงจะไม่เข้าใจความหมายของมัน อย่างที่แอดอธิบายไป เรื่องเนี้ยมันเริ่มต้นเมื่อนานมาแล้ว ช่วงนั้นน่ะก็ยังเป็นช่วงที่แอดยังมีกลุ่มเฟซอยู่ มันจะมีอยู่คนคนหนึ่งที่ได้เข้าเฟซแล้วก็ Discord ของเรามา ถ้าแอดจะตีการกระทำของมันน่ะ ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะจนถึงตอนเนี้ย มันไม่ได้เปลี่ยนไปเลยเว้ย หรือถ้าพูดในภาษาหยาบๆอ่ะ ก็คือโตแต่ควย แต่สมองมึงยังเท่าเดิม กูไม่รู้นะ ว่ามึงได้คิดอะไรไปบ้างหรือเปล่า ก่อนที่มึงจะทำอะไร หรือว่ามึงอ่ะแค่เล่นไปวันๆธรรมดา ไม่ได้คิดอะไรเลย แล้วก็หาแค่มีมมาเล่นแค่นั้น เรื่องของไอ้ตัวเนี้ย มันเริ่มจากการที่มันไปทะเลาะกับคนอื่นใน Discord ของเราเนี่ยแหละ แอดจำไม่ได้หรอกนะ ว่าทะเลาะเรื่องอะไรกัน เพราะมันนานมากแล้วเรื่องเนี้ย แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเถียงไม่ชนะคนคนนั้น จนสุดท้ายวิธีเดียวที่ทำได้ก็คือการไปหารูปมีมโง่ๆนี่แหละมา แล้วก็ไปใส่แคปชั่นคำด่าโง่ๆแค่นั้นเอง สภาพสุดท้ายของมันในตอนนั้นน่ะ ก็คงน่าจะเหมือนเด็กน้อยที่โดนขโมย brainrot ไปทั้งหมดนั่นแหละ แล้วก็แน่นอน อยู่ไม่ได้ ออกดิสหนีไป แอดต้องบอกงี้ก่อนแล้วกัน ว่าในช่วงนั้นน่ะ Discord ของเราน่ะมันกำลังเติบโตเว้ย มีคนมากมายที่ได้เข้ามาในดิสของเรา ซึ่งหนึ่งในนั้นน่ะ ก็มีคนคนหนึ่งที่แอดเอารูปไปทำมีมซะด้วย แล้วก็แน่นอนนะ ว่าเรื่องแบบเนี้ย ไอเด็กเชี่ยคนนั้นน่ะ มันก็ต้องมากอบเอารูปนี้ไป แอดคงจะไม่เอารูปขึ้นให้ดูหรอกนะว่ามันเป็นรูปไหน เพราะถ้าใครที่เคยอยู่กับแอดมานานเนี่ย คงน่าจะนึกออกนะว่ามันคือรูปอะไร แล้วเวลามันก็ผ่านไป ผ่านไป จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ ไอเด็กน้อยที่โตแต่ควยนั่นน่ะ มันก็ได้เข้ามาที่ดิสเราอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าแย่สักหน่อยนะ เพราะว่าในรอบเนี้ย แอดไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วย ไอเด็กเชี่ยเนี่ย มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คือมีเรื่องทะเลาะวิวาทเนี่ยเกิดขึ้น แต่ดูเหมือนว่ามันคงจะเข้าใจอะไรผิดไปสักอย่างหนึ่ง เพราะว่ารอบเนี้ย คนที่มันชวนทะเลาะด้วยก็คือจานเป็ก ซึ่งมันน่ะเข้าใจผิดว่า รอบก่อนคนที่มันเคยทะเลาะด้วยเนี่ยก็คือจานเป็ก แต่จริงๆแล้วอะ ไม่ใช่ เพราะว่าคืออีกคนหนึ่ง แอดไม่รู้หรอกนะ ว่ามันด่าว่ายังไงบ้างวันนั้นน่ะ แต่เห็นจานเป็กเนี่ย ก็ทักมาถี่เอาเรื่องอยู่นะวันนั้นน่ะ และสุดท้ายอ่ะ มันก็เหมือนเดิม ก็คือหามีมโง่ๆมา แล้วก็เฉลยว่าตัวเองคือใคร และก็ออกไปเหมือนคิดว่าตัวเองเท่มาก ไอ้รูปเนี่ยแหละ ที่มันให้ทิ้งไว้ ปัญญาสูงสุดของมึงอะ คิดได้แค่นี้เหรอ ถ้ามึงดูคลิปนี้อยู่อะ มึงคงน่าจะรู้แล้วนะว่ากูพูดถึงมึงอยู่ แต่ว่าเรื่องพวกเนี้ย มันไม่ใช่ประเด็นที่อาจจะมาพูดในเรื่องของวันนี้หรอกนะ เรื่องของวันเนี้ย ก็คือไอเด็กเหี้ยเนี่ย มันเอารูปของคนคนหนึ่งที่แอดตัดไปอะ ไปใส่เป็นรูปโปรไฟล์ ในกลุ่มซื้อขาย ก็ตามที่แอดได้บอกไปนั่นแหละ ว่าแอดจะไม่ขึ้นรูปให้ดู มันจะได้ถือว่า win-win กันทั้งสองฝ่ายแล้วกัน เจ้าของรูปตัวจริงอะที่เป็นเจ้าของรูปที่แอดไปตัดรูปจาก Photoshop นะ พอเขารู้เรื่องเนี้ย ว่าไอเด็กเชี่ยเนี่ย มันเอารูปเขาไปใช้อะ เขาไม่พอใจนะเว้ย มึงเชื่อไหม ไอ้รูปมีมที่มึงชอบทำเล่นๆเนี่ย แล้วมึงเอารูปเขาไปใช้นอกเหนือจากกลุ่มของ Discord เราเนี่ย มึงเกือบโดนเขาแจ้งความแล้วนะ แต่ก็ถือว่ายังดี ที่มึงยังสำนึกได้นะ ที่เจ้าของเขาทักไปหามึงแล้วมึงยอมเปลี่ยนรูปเนี่ย อย่าคิดนะ ว่าแค่ล็อกโปรไฟล์ใน Facebook กับใส่รูปหน้ามีมโง่ๆธรรมดาเนี่ย ตำรวจเขาจะหาที่อยู่ไม่ได้อะ การที่มึงเอารูปของคนอื่นไปใช้เนี่ย โดยเฉพาะเอาไปใส่ในรูปที่เป็นกลุ่มซื้อขายเนี่ย มันมีความผิดนะ มึงรู้หรือเปล่า ส่วนเรื่องของกูเนี่ย กูจะถือซะว่า เรื่องของกูกับมึงอะแล้วก็แล้วกันไป จริงๆมันยังมี เรื่องของกูกับมึงอะ กูให้มึงทบทวนความคิดมึงนะ ว่ามึงเคยทำอะไรไว้ กูไม่เคยลืมนะ แล้วถ้าวันไหนที่มึงล้ำเส้น วันนั้นมึงก็ระวังตัวไว้ให้ดีแล้วกัน